สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้จะพูดถึง การตัดเล็บของหนูขวัญหนูตะเภา นะครับ จริงๆแล้วมันตัดได้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามพี่ที่ถามมาว่าหนูขวัญหนูตะเภาสามารถตัดเล็บได้ไหม มันเหมือนกระต่ายนะครับ กระต่ายก็ต้องมีการตัดเหมือนกันหนูขวัญหนูตะเภาก็ต้องตัด ถ้าเกิดไม่ตัดได้ไหมไม่ตัดก็ได้ แต่ว่าเวลาถ้าเราไม่ตัดเนี่ยเขายาวไว้เรื่อยๆเนี่ยมันจะม้วนนะครับ มันจะงอเองอะ่ะ ผมไม่มีภาพให้ดูนะ นึกถึงเล็บเราถ้าเกิดเราไว้ยาวๆครับ มันก็จะม้วนม้วนนะครับ เหมือนกันครับ เหมือนเล็บหนูขวัญหนูตะเภาก็เหมือนกัน ถ้าเกิดมันม้วนเข้าไปมันจะไปโดนเนื้อครับ ถ้าไม่ตัดเลยนะครับ ถ้าเกิดไว้ยาวๆไปสัก2 ปี 3 ปี หรือไว้นานเกิน1 ปีขึ้นไปเนี่ยมันก็เริ่มงอละ นะครับ ในช่วงที่มันตัดเนี่ย มันก็เหมือนเล็บเราอะครับ ตรงโคนเล็บเนี่ยมันจะมีเนื้ออยู่ นี่ครับ เพื่อนๆลอง ยิงอยากจะแชร์ภาพเหมือนกันนะ บางทีภาพมันอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เอาเป็นว่าผมพูดแล้วกัน แล้วก็เพื่อนลองไปค้นหานะครับ พิมพ์ว่าเล็บหนูขวัญหนูตะเภาหรือว่าเล็บกระต่ายก็ได้ มันก็จะมีอยู่ มันจะมีภาพวิธีการตัดเล็บหนูขวัญหนูตะเภาหรือวิธีการตัดเล็บแกสบี้ วิธีการตัดเล็บกระต่ายอย่างเงี้ย มันจะมีตรงโคนเล็บเหมือนเล็บเราเลยครับ เหมือนเล็บคนเนี้ย นี่นะครับ ตรงช่วงโคนเล็บเนี่ยครับ มันจะมีขาวๆนะครับ เนื้อของเล็บขาวๆไอ้ตรงนั้นอ่ะ เราอย่าไปตัดโดนนะครับอย่าไปตัดโดน ถ้าเราตัดโดนเนี่ย เลือดมันจะออกนะครับ แล้วมันจะร้องไอ้หนูอะหนูขวัญหนูตะเภามันจะร้องนะครับ แล้วก็ ต้องตัดให้เลยโคนเล็บขึ้นมานิดนึง นะครับ มันจะมีจังหวะ มันจะมีรอยตัด ถ้าเกิดเรา search หาข้อมูลใน Google นะ ให้ผมให้ค้นหาแล้วกันยิงเอาภาพขึ้นมาเดี๋ยวเผื่อภาพเป็นลิขสิทธิ์อะครับ ก็ ผมใช้เล็บผมแล้วกัน นะครับ ตรงนี้เราตัด ถ้าเราตัดเล็บตัวเองอะเราตัดเข้าเนื้อเนี่ย เพื่อนๆก็จะรู้เนี่ยถ้าเราตัดเล็บเข้าเนื้อมันก็จะมีเลือดออกมาใช่ไหมครับ แต่ ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกัน หนูเหมือนกัน มันจะมีโคนเล็บของมัน ซึ่งเราไม่สามารถตัดได้ แต่ให้เราตัดเลยมาหน่อย มันจะเป็นตัวที่ไม่มีเนื้อปุ๊บเขาตัดมา มันก็ตัดได้นะครับ ต้องตัดนะ เพราะว่าบางทีเราอุ้มเล่นนะครับ ผมเคยที่ไม่ตัดน่ะ เล็บมันคมมากเลยเวลาอุ้มเล่นแล้ว เราจะมีจังหวะที่มันดีดตัว มันต้องการดีดตัวออก หรือมันไม่ชิน เวลาเราอุ้มมาเนี่ย ไอ้พวกหนูก็ดีหรือว่ากระต่ายก็ดีก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเราอุ้มเล่นทุกๆวันเนี่ยเขาก็จะชิน แต่บางตัวเนี่ยมันอุ้มเล่นทุกๆวันอ่ะ มันก็ไม่ชิน แล้วก็มีหรือบางตัวที่เราไปเจอปุ๊บเราก็จับอุ้มเลย ซึ่งเขากำลังวิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยเราก็ไปจับอุ้มมาปุ๊บ ถ้าเกิดเขาไม่ชอบหรืออารมณ์เขาอารมณ์แบบ บอจอย อารมณ์เขาไม่ดีเขาก็กระโดดหนีปุ๊บมันจะข่วนเนื้อเรา ซึ่งเขาไม่รู้หรอก หนูมันไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้อหรือดินหรืออะไรพอมันข่วนมันจะเป็นทางยาวนะครับซึ่งมันแสบมากนะเวลาอาบน้ำ อันนี้ก็จะเตือนทุกคนว่า ถ้าตัดได้ไหมตัดได้เป็นไปได้ให้ตัดไปเลยนะครับแต่ก็ระวังมันเข้าเนื้อนะครับเข้าเนื้อ แล้วก็จับเขาเขาจะไม่ยอมให้เราตัดผมก็เป็นเหมือนกันเวลาจับหนูขวัญหนูตะเภาอ่ะช่วงที่เลี้ยงเยอะๆนะครับช่วงที่เลี้ยงหลายๆตัวเนี่ยผมก็จับตัดทุกตัวนะผมก็ซื้อกรรไกรตัดเล็บไอ้ที่มันตัด พวกหมาพวกกระต่ายอะไรมันมีขายไปหามาแล้วก็เอามาตัดได้ครับ ตัดได้ก็ตัดไปไม่ให้เขายาวเกินแล้วก็ช่วยในการ เราไม่ได้เลี้ยงแบบไว้ข้างนอกให้มันตะกุยดินอะไรต่างๆใช่ไหมครับเขาก็คุ้ยได้ปกติขี้ลงขี้เลื่อยเขาก็คุ้ยได้ปกติครับ แต่ว่าเราตัดก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตัดได้นะครับตัดได้มันมีวิธีสอนอยู่ครับซึ่งไปหาผมว่าไอ้ตรงการตัดเล็บเนี่ยมันมีคนสอนซึ่งมันคล้ายๆกัน คล้ายกระต่ายนะครับการตัดเล็บเล็บมันลักษณะคล้ายๆกัน แล้วก็ไว้ยาวได้ไหมผมไม่แนะนำให้ไว้ยาวนะ การตัดเล็บของหนูขวัญหนูตะเภาพวกเนี้ย ที่บอกอะครับพอไว้ยาวครับมันก็เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคด้วย2แล้วก็จะเป็นเล็บที่มันงอเข้าไปในเนื้อนะครับมันจะขดเลยมันขดเลยแล้วพอเราตัดออกแล้วจะเป็นก้อนแข็งๆนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ตัดเลยมันจะข่วนเนื้อเราเนี่ยแหละ สิ่งที่ต้องระวังเพราะฉะนั้นตัดเถอะตัดได้ ตัดนะครับ เพื่อสุขภาพของ หนูขวัญของเรานะครับ แล้วก็เวลาเราอุ้มเราจะได้ ไม่โดนเขาข่วน นะครับไม่ให้โดนเขาข่วนเนื้อ ครับก็เป็น ตอบคำถามให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับฝากกดไลค์